วันนี้ PB อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม แต่ผมจะพูดสรุปให้ฟังสั้นๆเลยนะครับว่าไม่ค่อยมีอะไรที่เด่นเท่าไหร่ เพราะส่วนมากจะเป็นของเก่าๆแบบยัดลงใส่กล่องใส่แพ็คมาขายเท่านั้นเองนะครับในคลังแสงนะครับผม เพราะว่า ของดีๆ หรืออะไรเงี้ยหรือของใหม่ๆเงี้ยไปอยู่ที่งานเกมหมดแล้วนะครับผมก็กำลังจะจัดเนาะในวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับผมอ่ะไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมีข่าวมาบอกนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่นะครับผมตอนนี้นะครับผมมีสังกัดทีมนี้นะครับประกาศรับสมัครนักแข่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับขอแค่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับผมเพื่อเข้าร่วมรายการโปรลีกในอนาคตนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือสังกัดทีมLohitzนั่นเองใครที่เป็นนักแข่งหน้าเก่าหรือหน้าใหม่แล้วก็เข้ามาสมัครได้นะครับทางสังกัดนะครับผมพร้อมสนับสนุนไอเทมในการซ้อมทีมนะครับผมและค่าใช้จ่ายอื่นๆตามความเหมาะสมนะครับใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะรูปเฟซพี่ไว้ละกันนะครับไว้พี่คนนี้นะก็คือไปสมัครกันได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมและพี่เขาก็นะครับส่งตัวมาให้ผมได้ทำการรีวิวหรือเล่นให้คุณดูได้ดูกันในคลิปนี้นะครับผมซึ่งก็เป็น3ดาวซะด้วยนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ถือซองไซก้าซะด้วยเดี๋ยวดูซิว่า3ดาวตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งช่อง taplaygame ด้วยเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นไงเดี๋ยวรับชมราฟาเกมสักครู่เราเข้านี่นะครับผมไปส่องดูในแคนมาเมื่อกี้นะครับนี่คือผมได้นะครับมาเล่นหรือมารีวิวตัวนะครับหัวหน้าทีมLohitzกันเลยนะครับหรือแคน Lohitzนั่นเองนะครับผมโอ้โหตึงเปรี้ยแน่นอนนะครับดูจาก สัญลักษณ์แคนนี่เหมือนว่าผมเคยเห็นแล้วนะครับเหมือนว่าเคยโดนนวดมานะครับเดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยมีซอไซก้า12นะครับ ดาบเซเบอร์นะครับมีระเบิด นั่นแหละเป็นระเบิดขนมนะครับที่เวลาปาไปแล้วมันจะมีรัศมีนะครับเดี๋ยวดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ คือที่แน่ๆก็เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับว่ามี AK บอมนะครับดูดิ นะครับมีบาเลตม่วงด้วยโอ้โหมีคา98นะครับไม่ธรรมดานะครับมีซองดำมีซองโคงขาว โอ้ใช้ได้นะครับน่าจะเล่นซองด้วยหรือเปล่า <laughs> เลื่อนไปแล้วกันนะครับอาจจะเลื่อนไวหน่อยนะใครดูไม่ทันก็ปรับความเร็วนะครับให้ช้าลงนะครับจะได้ดูทันๆเนาะ อ๋อ นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวไว้ใช้แข่งด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะก็คือนะครับบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเป็นนักแข่งหรือแบบ เป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับอยากจะไปแบบสมัครเข้าทีมสังกัดLohitzเนี่ยก็ไปสมัครได้นะครับก็คือเขาพูดยังไงเดียก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปมี support เรื่องแบบเขาเรียกนะ เรื่อง item ในการซ้อมทีมเนาะก็ไม่ต้องห่วงอันนี้ก็ลองไปคุยกับพี่เขาดูนะลองไป คุยกันดูนะครับ อ่ะจากที่ดูๆแล้วนะครับ ไอเทมพร้อมเล่นจริงๆนะครับมีแต่ของแบบ ไว้ใช้เล่นจริงๆเลย เอาเรื่องหน้ากาก PBAC 33 ตัวละครผี80วันครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ อ่ะ นี่แหละ ตัวพร้อมเล่นครับเป็นอย่างนี้นี่เองเพิ่งเข้าใจนะ <laughs> ตัวแบบเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เองไม่ใช่แบบตัวสะสมปืนอะไรเงี้ยอันนี้เพิ่งเข้าใจ feel นี้นะครับ แม่ไม่รู้จะเล่นอะไรเหมือนกันแต่ว่าพี่เขามีซองไซก้า12นะครับ ตั้ง98วันงั้นเดี๋ยวเอาไปเลยเลยละกันไปครับถ้าพูดถึงแบบว่าการแข่งนะ ด่านที่คือต้องเล่นกันแน่ๆเนี่ยก็จะเป็นลักวิวดาวเทา Sandstorm นะครับและคลิปนี้ผมก็อยู่ในด่าน
Mission fail.
Sandstorm มา ไหนดูซิไหนเรา feel แข่งหน่อย feel แข่งหน่อยนะ <laughs> จบแล้วคนดูนะอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติแบบว่าเอ้ยมีคนคอมเมนต์ว่าเอ้ยพี่ลงแข่งหน่อยนะครับไม่เอาดีกว่าคนดูก็ดูอย่างนี้เอาละกันนะครับคือไม่รอดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ ครับพี่เดี๋ยวพี่ แล้วผมมา พี่แล้วผมมาเฮ้ย พี่ครับ พี่เดี๋ยว พี่ผมยังไม่ได้ยิงเลยพี่
Chain stopper.
เจ้าจองตัวผมแล้วสุหล่อ ไอ เอาสิวะเอาแล้วเว้ยนะครับนี่ครับผมเล่นแบบทีมแข่งนะครับฝ่ายน้ำเงินวิ่งมาตรงนี้แล้วถือปืนปาระเบิดขึ้นไป มาแล้วนะครับนี่ครับ <laughs> แต่ผมบอกไว้ก่อนนะกดแข่งเล่นธนูของเกียร์ไม่ได้นะครับ บอกไว้นะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเป็นนักแข่ง PB เนาะ อันนี้บอกไว้นะครับเป็นความรู้เป็นความรู้นะครับ เฮ้ยเอาอ๋อเลือดอยู่นิดเดียว
Double kill.
นี่ แนบยิงเหรอนี่รับไปธนูหนึ่งดอกนะ ครับ
Blue team win.
โอ้ทีมโหดเกินนะครับได้เล่นแป๊บเดียว <laughs> ได้เล่นแป๊บเดียวเองมาได้ Sandstorm นะครับแต่นี่ไม่ใช่ห้องเดิมนะมาเดี๋ยวเราเล่นแบบดี feel นักแข่งหน่อย <laughs> ผมเล่นพิเดตเอส3นะครับเดี๋ยวลองดูนะว่าจะเล่นได้หรือเปล่าถ้าไม่ไหวเดี๋ยวหยิบของเกมมาเล่นครับ นี่แหละ เดี๋ยวเราลองเล่นดูดิ แต่ว่าปืนเนี้ยเล่นได้นะครับใช้ในแข่งได้นะ ปืนเนี้ยใช้ได้เลย ปาระเบิดไปก่อนเหมือนตรงนั้นไม่ปลอดภัยเลยฮะ ไปแล้วหนึ่งล่วงแล้วหนึ่ง
Headshot.
ไปแล้วสองไปแล้วสอง ใจเย็นนะทุกคน เบิดไป ไม่อยู่แถวนี้เลย แต่ยิงเล่นดิเพื่อน ตกใจเด้อ เดี๋ยวคนเดียวนี่ เอ้าไอเราก็เก่งตั้งนาน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนนอ เรียบร้อย โอ้โห กูสาหาตั้งนาน <laughs> เนี่ย headshot you know อ่ะขาวสุดหล่อ เมื่อกี้ลืมพูด headshot you know เลยนะอุตส่าห์เล่นหัวไปนะครับ ใจเย็นนะทุกคน เฮ้ย ทุกอย่างต้องใจเย็นๆโอ้ย ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งแล้วล่วงหนึ่งแล้ว เอาแล้วไง โอ้โห กระโดดคิดแยกคู่ปาดหัว โอ้โหซะงั้นโดนยิงหัวซะงั้นโอ้จบแล้ว นี่รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง เฮ้ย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  นั่นไง เป็นระเบิดที่อันตรายจริงๆนะครับ ปาระเบิดมาก่อน
Double kill.
จะก้มทำไมนะตัวละครในเกมก้มตัวเดียวก็พอแล้วผมจะก้มตามทำไม ไปได้เวลาคืนได้เวลาคืน เก่งเหรอเอาสุหล่อมายิงหัวชาติยูโดสัก ขบวน เฮ้ยไม่เน้นอ่านหัวเน้นอ่านตัวไปก่อนละกัน ผมเล่นปืนเนี่ยคือแบบผมไม่ค่อยเน้นอ่านหัวหรอกเน้นยิงให้โดนตัวก็เป็นพอแล้วนะครับเพราะปกติก็คือ ยิงตายนะครับเป็นบุญแล้วนะครับปืนมันแรงอยู่แล้วเดิมๆอ่ะแรงๆมันแรงอยู่แล้ว มีสิทธิ์ดันมีสิทธิ์ดัน มีสิทธิ์สูงนะครับตรงนี้ตรงซ้ายระวังครับ ระวังให้ดีครับ Headshot you know อะครับ
Double kill.
ไปต่อไปกันต่อไปกันต่อ
Triple kill.
ยิงทะลุ นึกว่าจะรอดแล้วนะครับ ยิงเล่นเหรอเพื่อนอย่ายิงเล่นอย่างนี้เดี๋ยวตกใจนะ ตกใจนะ เรียบร้อยครับผม นะ ตอนนี้ทีมเราเอ้ย เอาว่ะ โยนปืนขึ้นฟ้าครับมาครับ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ไปเลยไปก่อนเผื่อดันมา ดันมานะดันมานะเมื่อกี้โดนนักอึ้นเลยนะ นอเรียบร้อยโอ้ตกใจ โอ้โหทีที่7โอ้โหที77ที77ลั่นหัวอีกแล้ว
Blue team win.
เนี่ยแหละบอกแล้วอย่าให้ผมไปแข่งเลยนะอย่าให้ผมลงเลย สภาพ เอาตัวเขามาเสียมา <laughs> ขอโทษด้วยกันนะครับถ้าเข้ามาดูนะครับตั้งใจจะมาเล่นแบบขำๆแหละนะครับไม่มีอะไรนะครับโอเค ครับ อีกรอบแล้วกันนะครับฝั่งตรงข้ามตึงจัดก็ตึงเปรี้ยเลย เราพิเดตเดสามเดี๋ยวขอยืนประจำ หาจุดประจำที่ก่อนนะครับก็แถวนี้แล้วกันนะครับจุดเอบนนะครับแต่เพื่อนโหดครับ แต่เพื่อนโหดครับผม โหลดไปแล้วท่านเอ
Double kill.
ดีนะเขาไม่ได้ยิน <laughs> นี่เราเดินขนาดนี้แล้วเนี่ย สงสัยไม่ได้เปิดเสียงเกมนะครับ เอาว่ะ อย่างน้อยทีมเราก็นะครับตีไข่แตกนะครับก็ไม่ 5-0 นะครับก็เป็น 5-1 แล้วเรียบร้อยนะครับ ดูก่อนสถานการณ์เผื่อดันเร็วเผื่อดันเร็ว เผื่อดันเร็วเผื่อดันเร็ว มีแน่นอนข้างหน้าช้า ช้า ไม่มี ยิงลากแล้ว มา ผมใส่ชายาคุม4มามันก็พอเล่นง่ายอยู่ปืนนี้ แต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะก็ต้องคุมอยู่ดีนะก็ต้อง คลิกย้ำๆอยู่ดี ตอนแรกจะเปิดที7เล่นแหละครับแต่ว่า เกรงใจตัวพี่เขานะครับ <laughs> มีบาเลตตั้งหลายวันเลยเผื่อเขาเก็บไว้ซ้อมไว้แข่งหรืออะไรนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันแต่ก็เล่นปืนเท่าที่เล่นได้นะครับ อ้าวอะไรวะ อีหยังวะฮะ อะไร ทีมเราอยู่ๆก็เก่งขึ้นเฉย ดู
Double kill.
ตัวไหนเพื่อนรู้เลย เดี๋ยวบ้านเราหลุดบ้านเราหลุด สวย ดี เหลือ1ดาวครับ
Triple kill.
เรียบร้อยครับผม <laughs> เน้นอัดตัวไม่เน้นอัดหัวครับผมนะ
Okay.
ไปกันต่อเว้ยไปกันต่อเว้ย ไม่อยากดันไปเลยเดี๋ยวโดน
Protection.
โอ้โหหน้าเด้ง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 ช่วยด้วยเพื่อน หน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งเดี๋ยวลงเส้นเอดีกว่า แหมตอนแรกจะยืนอยู่แถวโอ้ยด้านเอเยอะ ยิงกดไปก่อนขู่ไว้ขู่ไว้ ยาวเหรอ ตรงนี้ยาวแน่นอน ยาวหลุดแล้วนะครับ ไม่หลุดเว้ย
Double kill.
Bomb has been planted. Headshot. Chain killer.
จะหนีไปไหนล่ะท่านมันไม่ทันหรอกมันไม่ทันหรอก มันบอกทันได้ดอก <laughs>
Bomb defused.
มันไม่ทันหรอก เฮ้ยโอ้จบเลยไม่น่าดันมาเลยจะเจ็บแล้วอ่ะจะเจ็บแล้วอ่ะจริง นิดเดียวเพื่อนเอา assist ให้ข้าที โอ้โห กูสานะครับ ยิงไม่ตายมาตั้ง10กว่าตัว11ตัวนะครับแม่มาล่วงตัวสุดท้ายโอ้
Mission success.
สกอร์ตีกลับมาได้ครับ
Okay, let's go.
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาแป๊บมีเปล่าไม่มีนะเดี๋ยวล็อกให้เพื่อนก่อนนะครับ สวยครับว่าแล้วนะครับต้องโผล่มาแน่นอน จริง ลุยเลย เก็บยาวๆ เรียบร้อย นั่นแหละมันต้องเล่นแบบนี้นะครับคอย support เพื่อน ในแข่งนี่สำคัญมากนะครับ การเล่นแบบ support กันละกันนะครับ โอ้นะ step มีการแบบเขาเรียกว่าไง มีการแบบคอย support คอยยิง cover ให้กันเนาะคอยยิง cover อะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่า
Headshot.
headshot you know อะครับ
Double kill.
อุ้ย
Triple kill.
ขอได้ป่ะ
Headshot.
นี่ไง ขอได้ป่ะ headshot you know นะเฮ้ยเฮ้ยเช่น
Chain headshot.
headshot you know นี่ครับ
Blue team win.
17-1 โอ้โหมาที่หลัง 17-1 เกินโอ้โหพลิกเกมซะงั้นโอ้ผมตัวพลิกเกมหรือเปล่า หยอกหยอกหยอกนะครับก็ตามนี้นะมาดูคลิปนี้ก็มีเป็นต้นนี้แหละนะครับใครที่อยากจะนะครับเข้าสังกัดทีมLohitzก็ไปได้นะครับผมลิงก์เฟซเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม เจอกันจ้า
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.